ย่านผู้เฒ่าไปเห็นหุง
อีเฟิร์นไปเห็นหงได้อีเฟิร์นดู
คืนนั่งงานแล้วคืนนั่งไฟเลยจ้า เดียวเดียว
เขากำลังเห็นอยู่บ้านทุ่มเลยไหมไฟใหญ่ไหม เอามาตั้งใส่พอดี
คืนนั่งงานแล้วก็ติดไฟเลยค่ะ
เสียงหัว
จะไหลนะ
มาเลยค่ะมาเลย
ไม่มาจากเพจพอจกแล้ว
หนีหนีหนีแมว
คนหนึ่งคนหนึ่งคน
ติ๊กตอกหนูกลับมาแล้วนะครับ
เนี่ย แป๊บนึงนะ นั่นละหลุมนั่นน่ะเหรอ
กินเขายิ้มซื้อล็อกมือนี่
ไม่ดอก
แม่ค่ะ
หนีหนีหนีโอ๊ย
เย้ สามสี่
อุ้ยอีกแป๊บเดียวตากคุณพี่ เป็นเกมให้หน่อยค่ะ
เปลี่ยนเกม
ได้สวยมากเลยเธอ
ได้ค่ะ
โต๊ะน้
เออเออรอดรอด เครื่องบินกำลังจะลงแล้วค่ะทุกคนออกก่อนค่ะ
มันคืออย่างไร
ำคนต่อไฟ
สิมาลงนั่นเวทีเนาะ
ห้าสามห้าสาม
จะชั่วชั่ว
ได้คนหนึ่งคนหนึ่ง
เดี๋ยวแล้ว ยังไง เออ
เรียกเดี๋ยวแล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ลง
ตายหยอดถูกคนมาก แล้วขอรองพอดีอ่ะ
มันลงมันลงได้แล้ว เออบิดไปลูกจะได้มีเอวลูกบิดไว้เออบิด
เนี่ยครับพ่อ
บิดไว้ เออเบียดไว้เบียดไว้
อะ
อ้าว
มันมีไฟดอกวันนี้
ไปไปมีจะไงแต่ตัวนี้ขึ้น
พ่อเปลี่ยนแฮะ
ตอนนี้เปิดเปิดประตูได้หรือเปล่า
หกสาม
พี่เฟิร์นไปเฮ็ดอ่ะ ผู้เปิดประตูเป็น เปิดไม่ได้ก็ง่ายด้วย
ว่าว่า บอกผู้เดียวแบบนั้น ได้ยุติ
<laughs>
ทุเรียนนะสูงกู
ไปไปไป
ที่เราลงเอ้ย
สี่หก
เธอพากันห้องอันฉันจะห้องนะเธอ
ทำดี
ได้ได้
อ่ะน้องออกนะเมื่อกี้ออกใช่ไหม
ห้าหกยัง หยองอ่ะ ยังไม่ออก
เจ้าของครับว่าอะไรกับไปว่าเขาจะออกตายแล้ว
รถแรงอีกแม่รถแรงอีก ถูกต้อง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เหนื่อยแล้วเจ็บท้อง
ทำดีลง
อยากเห็น อยากเห็นแล้ว
พี่สาวประเทศฟ้าเลยเด
สวัสดีน้องแนทชาเขียว
คนแขนถือ
หกเท่าแล้วไปพี่จักรว่า
เอาเข้าแล้วเหรอ
หกเท่าแล้วจ้ะพี่
ไปไป นี่ฉันเตะนี่แหละ
ทำดีหมูกระทะ
เบิดแล้วเบิดแล้วนั่น
หยอดแล้วมั้งหยอดแล้วคนดูคนดู
เลนเลน
มึงยอมแล้ว แก้แล้วคนหนึ่งช้าๆยกไว้ช้าๆพี่เจ้า ทำดีมากลง ช้าๆก็ดึง
นี่แม่ นัดติดเอาไหมแม่นัดนัดนัด
เจ็ดหก
มันมาแล้วขึ้นมาคือ
แพ้เหรอ หมูกระทะจ้ะ
เจ็ดหก เพื่อจะเลี้ยงเอาหมูกระทะ ดาวเนี่ยดาวเนี่ย
มึงหยอกกี้เดินถอยเดิน
คุณอัดหอบแล้วเด้อค่ะ
เย้
เหงานอน
แปดเก้าแปด
ไฟไฟ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
แมวสายไฟยาวแล้วแม่
ว้ายสายไฟให้หน่อย
เอาปลั๊กไฟให้หน่อย มันมีไฟพันองศา
ไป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 
ปลั๊กไฟให้พอนะ
หมาไม่ได้กลัวหรอกมา
มาเลยมาเลย ไม่ประโยชน์หรอกเอา
สวัสดีไก่ต้มครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง พี่จ้า
แกแล้วแกแล้ว ดีได้ได้ โอ้
คนหนึ่ง
ปาดขึ้นเขาแท้
มืดตัวแม่มันคำเร็ว เอาพวกเราจะตารถวันนี้
ตีไปละพอ
ผมเขาได้เสียบไฟ
ได้ได้ศูนย์แปดศูนย์แปด
อีกพันลูก
สวัสดีครับวันนี้ฝากแม่คอหน้าจอส่งของขวัญให้ด้วยนะครับ เล่นอะไรแล้ว สวัสดีพระในมือปันไดครับ
เย้
มันมืดแล้วมันก็ไม่เห็นรูปบอลเล่ บ่ตกครับ ตอนยังมีซ้อมครับหลังไหว้พระ ทุ่มครึ่งก็ไปไหว้พระกันแล้วครับ ไหว้พระแล้วก็ รอซ้อมครับซ้อมสองทุ่มครับ
สอง
อยู่นี่พระเดชตกครับสัญญามันตกช่วงดึกๆกูล่ะ
อะไรนะสี่เหรอ สี่ศูนย์นะแมว
พ่อให้บอกให้ลดหุ่นด้วยพี่น้อง <laughs>
หนึ่งสี่ค่ะ
พจกรเป็นโพโลเพเล
นัดนัดนัด มีจ๊อบที่สวยนี้มีจ๊อบเลยลูกมีจ๊อบ เกรมค่ะเกรมเกรมเกรมโอ้ยไปบริษัทครับ อ้าว
ไปเลย
อ๋อเขาทำต่อแล้ว
แม่แบตแดงแล้ว
แมนจิเบิร์ละ
จับแล้ว
ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปเตรียมสวดมนต์ก่อนนะคะ
ไปเตรียมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับ
ขึ้นค่ะ ไปอาบน้ำก่อนทุกคนสวัสดี
สวัสดีแม่ทุกคนนะครับเพราะว่ามือจังต่อให้แล้วต่อเอามืออื่น โอเคครับคนนี้